มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตรันทดของคนพิการไร้ที่พึ่ง 4 คน ที่ต้องอาศัยอยู่ร่วมกันกับคนพิการซ้ำซ้อนติดเตียงอีก 1 คน รวมเป็น 5 คนนะคะ ซึ่งผู้ใจบุญค่ะ ทนเห็นชีวิตที่ทุกข์ยากของทั้ง 5 คนไม่ไหว มาบอกกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลเพื่อให้การช่วยเหลือ พี่จุ๋มลงพื้นที่ไปทำให้ชีวิตของทั้ง 5 คนนี้ จากก่อนหน้านี้มืดมิดเหลือเกิน ตอนนี้เริ่มมีแสงสว่างเข้ามาในชีวิตแล้ว รายละเอียดเป็นอย่างไร ติดตามพร้อมๆกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ชีวิตอนิจจา วันนี้ไปกันที่จังหวัดลำปาง มาสัมผัสชีวิตที่สุดแสนของป้าพันธ์หญิงวัยกลางคน สู้ชีวิต ต้องดูแลผู้พิการในบ้านทั้งหมด 4 รายเพียงคนเดียว ปากกัดตีนถีบจนชีวิตแทบหมดแรง ไม่รู้ว่าวันไหนลมหายใจที่เหลืออยู่จะค่อยๆหมดลงป้าพันธ์กลัวเหลือเกินว่าถ้าป้าพันธ์จากไปก่อน แล้วใครจะเป็นผู้ดูแลคนเหล่านี้
ตามีลูกสองคน ตาบอดพิการ แม่ก็ต้องดูแลยายโดยอายุ92ป่วยติดเตียงเจ้า ตอนที่เปิ้นมาล้มเปิ้นก็เดินได้ในบ้านนี้ได้เจ้าแล้วเปิ้นมาล้มแม่เดือนพฤศจิกานี่เปิ้นก็เลยลุกบ่ได้เลยนะเจ้า เลยติดเตียงตลอดเนี่ยแล้วแม่ดูแล
โดยทุกวันนี้ป้าพันธ์ต้องคอยดูแลแม่วัย 92 ปีที่ป่วยติดเตียง สามีวัย 75 ปีก็มาป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกและพิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงในการเดินและดูแลลูกชายที่ตาบอดสองข้างและพิการซ้ำซ้อน2คนรวม4ชีวิตภายในครอบครัวที่เป็นผู้พิการทั้งหมด
ช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ ผู้มีรายได้น้อยและคนไร้ที่พึ่งจำนวน 3,000 บาทนะครับแล้วก็จะได้บูรณาการกับศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลพระบาทว่าเราจะวางแผนในการขับเคลื่อนในการช่วยเหลือ กลุ่มผู้ด้อยโอกาสคนไร้ที่พึ่งผู้ประสบปัญหาสังคมในพื้นที่
วันนี้หลายหน่วยงานได้เดินทางมาให้กำลังใจป้าพรรณด้วยปัจจัยเบื้องต้นก็ดีข้าวของอุปโภคบริโภคก็ดีและหากท่านใดอยากส่งกำลังใจช่วยป้าพรรณก็สามารถโอนปัจจัยช่วยเหลือป้าพรรณได้ที่เลขบัญชีป้าพรรณโดยตรงเลยนะคะ แม้เพียงหนึ่งลมหายใจยังคอยสู้คอยเฝ้าดูคนที่รักไม่หนีหายถึงชีวิตจะลำบากมิวางวายถึงความตายมาพรากก็จำทน และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ